ช่องน้ำสวยๆครับผม บ่อพักน้ำเป็นหลอดพักน้ำครับผม อุ้ยกัดเลยโอ้โห ไซส์ดีนะครับผมกัดไม่ติดนะครับ กัดไม่โดนเหยื่อ ตามมาตัวนึง ตามมาใกล้ๆเลยครับผม เอาตัวใกล้ก่อนนะครับเดี๋ยวตัวไกลๆตัวใจ โอ้ยบินโอ้ยบินขึ้นถนนเลยครับผม โอ้โหกัดใกล้นะครับผมวัดเต็มข้อนะครับตัวนี้ เต็มเต็มนะครับผมตัวนี้ บินไปนู่นครับดูรอยปลาถลายไปกับพื้นนะครับ ดูนะครับ ไถสวยนะครับผม วัดเต็มข้อนะครับไถสวยครับเต็มข้อเราเต็มแข้งครับตัวนี้สุดจริงครับผม นี่ครับกัดนิ้วยดยางแก้คันสีแดงนะครับเดี๋ยวดูปลากันดีกว่า ใส่สักครึ่งโลได้สี่ขีด นี่ครับเลือดเต็มแล้วเลือดสาดนะครับ วัดแรงไปหน่อยครับผมโอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับผมกับนิวยดยางแก้คันสีแดงครับ สุดยอดครับผม